เดี๋ยวลองอันต่อไปก็คือเอาไหม เรามาตั้งตรงนี้นะ ชิ้นนี้อยู่ที่เบอร์0โอเคอยู่ที่เบอร์0นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งไปฝั่งนู้น ไม่ต้องเคฟนะครับในการเลือกเครื่องเราต้องอยากเคฟนะครับเข้มอยู่ที่ 0ถึง ทัดไปช่องขีดนะครับ เลื่อนรางดูให้ชุดเลยนะครับ มันน่าจะมีเข้มกระตุกบ้างเพราะว่ามี การผ่านการจ่ายงานมานะครับมีเป็นรอยเป็นเนื้อเป็นเนี้ย นะครับ ประมาณ5ไมโคร ไม่เกิน โอเคตัดแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ1ขีดนะครับ ถ้าว่าอยู่ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับเสียงโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเต็ปต่อไป ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็คือแสดงว่าหน้าเต็นท์โอเคมากนะครับ สเต็ปต่อไป